จากเรื่องเล่าของช่างไก่ ช่างตัดรองเท้า ที่ได้มีโอกาสถวายงาน องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชกว่าหลายสิบปี จากภาพที่เห็นอยู่ คือชิ้นส่วนพื้นฉลองพระบาทที่ได้รับการเก็บรักษาไว้บนหิ้งบูชาภายในร้านตัดรองเท้า ก.เปรมศิลป์ สรไกลแน่นศรีนินหรือช่างไก่เล่าว่า นี่คือฉลองพระบาทที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงส่งมาซ่อมที่ร้าน ครั้งแล้วครั้งเล่า จนไม่สามารถซ่อมได้อีก นี่คือสิ่งอันเป็นมงคลสูงสุดของชีวิต เรื่องความพอเพียงของในหลวง ทรงฉลองพระบาทเก่าที่ต้องซ่อมแล้วซ่อมอีก คุณสรไกลแน่นศรีนิน ช่างทำรองเท้าร้านกอเปรมศิลป์สี่แยกพิชัย ได้มีโอกาสถวายงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเป็นเวลาหลายสิบปี ผมเป็นลูกจ้างร้านซ่อมรองเท้ามา10 กว่าปีจนมาเปิดร้านของตัวเองแถบถนนพิชัย วันหนึ่งเจ้าหน้าที่ของสำนักพระราชวัง ถือพานใส่รองเท้าเดินเข้ามาในร้าน ก่อนที่จะยื่นให้ผม เขาก้มลงกราบพาน ผมก็ตกใจถามว่าเอาอะไรมาให้ผม เขาก็บอกว่าเป็นรองเท้าของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงโปรดแต่เก่ามากแล้วไม่รู้จะเอาไปซ่อมที่ไหน โอ้โหผมขนลุกบรรยายไม่ถูกว่ารู้สึกยังไง ไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาสดีๆแบบนี้เพราะร้านดังๆก็มีเยอะแยะ แต่กลับกลายเป็นร้านเราที่ได้รับโอกาสสำคัญทำงานในครั้งนี้ ฉลองพระบาทคู่แรกสภาพเป็นอย่างไร เป็นรองเท้าหนังสีดำ และเท่าที่ผมสังเกตเห็นสภาพชำรุดทรุดโทรมจากการใช้งานมาหลายสิบปี ภายในรองเท้าผุกร่อนหลุดลอกหลายแห่ง ซึ่งถ้าเป็นคนทั่วไปก็อาจจะทิ้งไปแล้ว แต่พระองค์ท่านกลับส่งให้เจ้าหน้าที่นำมาซ่อมเพื่อใช้งานต่อ เห็นเจ้าหน้าที่บอกว่าฉลองพระบาทหนังสีดำคู่นี้คือฉลองพระบาทคู่โปรดของพระองค์ ผมได้ใช้เวลาซ่อมเกือบเดือน ทั้งที่จริงแล้ว ทำแค่ไม่ถึงชั่วโมงก็เสร็จ แต่ด้วยความอยากให้อยู่บ้านเรานานๆ เสร็จแล้วผมก็ถือโอกาสตัดฉลองพระบาทถวายพระองค์ท่านเพิ่มอีกคู่หนึ่งด้วย หลังจากนั้นได้มีโอกาสซ่อมฉลองพระบาทในหลวงเพิ่มขึ้นอีกหรือไม่ ผมได้มีโอกาสซ่อมฉลองพระบาทอีก4 คู่ อาการแตกต่างกันไป ทั้งพื้นสึกก็ซ่อมแซมตรงส้นกันพระองค์ลื่น แล้วฉลองพระบาทลำลองขาดปะตรงรอยที่ขาด บางคู่ก็รอยสุนัขทรงเลี้ยงกัดแหว่ง ซ่อมแซมตามอาการ แต่ที่ประทับใจที่สุดก็คือได้ซ่อมฉลองพระบาทคู่หนึ่งเก่ามาก หนังข้างนอกหลุดลุ่ย พอผมรับมาก็เอามาทำทรงใหม่ ต้องเลาะหนังเก่าออก แต่ตอนที่เลาะออกมาเห็นรอยพระบาทตื่นเต้นมาก เคยเห็นในทีวี คนเขาไปรับเสด็จ เขามีผ้าเช็ดหน้ารองให้ทรงเหยียบ แต่นี่เราเห็นรอยปรากฏอยู่อย่างนี้ เราจะทิ้งได้ยังไง ผมก็เลยเอาไปใส่กรอบ แล้วตั้งเอาไว้บนหิ้งสูงสุด ตกแต่งอย่างดี มีพานและผ้าคลุมพานสีเหลือง พอลูกค้าเข้ามาเห็นก็ถามว่าทำไมเอารองเท้าไปตั้งบนพาน เราก็ไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่ แต่ก็จะแย้มว่าเป็นรองเท้าของพระองค์ท่าน เขาก็จะดีใจกันและขออนุญาตเอามาเถินหัว ในหลวงของเราอาจจะเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวในโลกที่ทรงทำเช่นนั้นกับของใช้ทุกชิ้นของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นที่สุดของพ่อ ผู้เป็นแบบอย่างให้กับลูกๆได้อย่างสมบูรณ์แบบ และควรค่ากับความรัก ความเคารพบูชาของพวกเราโดยแท้